สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าป่าเด้อค่ะ มื้อนี้ใส่ถุงมือ ถุงมือจาก SLC เข้าป่า เป็นคุณหมอ คุณหมอเด้อค่ะ คุณหมอ SL Lifestyle in Denmark มาแล้วเด้อค่ะ สีพาเข้าป่าเก็บเห็ดมาฮอดป่าแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นดอกเห็ดดอกแรกเนาะ ดอกแรกแหกหมาน เฮาก็ต้องเป็นคุณหมอใส่ถุงมือหมอเด้อค่ะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวก่อน หวัดดีพี่น้องเป็นทางการจักหน่อย หวัดดี คนมักหวัดดีเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ยาวแล้วใส่หมวก ใส่หมวก ใส่หมวกกันแดดเด้อค่ะ มื้อนี้มีแดดดีเด้อพี่น้อง มา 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 มาเบิ่งดอกเห็ดนำกันนะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะ ดอกเห็ดเฮาดอกแรกแหกหมาน เห็ดผึ้งหวาน ตุบตุบตุบ ดอกแรก เห็นตั้งแต่อยู่ข้างทางเลยพี่น้อง เห็นบ่ เฮาสิปาดได้เนาะพี่น้องเนาะ ปาดดอกเห็ด จึ๊บ เดี๋ยวหัวมันสิหลุดพี่น้อง เห็นบ่ แต่เช้าอยู่เด้อ มา ออกมาแต่เช้าเด้อพี่น้องค่ะ ปั๊บ อย่างงาม เดี๋ยวไปแต่งเอาอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ดอกเห็ดของเราดอกแรกมาแล้วเด้อพี่น้อง ใส่กะต่า บบบืยลงไปเด้อพี่น้อง ไปต่อ ไปต่อ เห็นบ่คะ แหล่หื้อเห็ดไข่นี่ ได้บ่ โอ้ย แห้ง โอ้ย ห้อย เดี๋ยวปาดเบิ่งก่อนพี่น้อง เฮ้ย โอ้ย บ่ได้ดอกเบิ่ง ว้า บ่ได้ดอก ไปเบิ่งดอกไม้พี่น้อง โอ้ย เน่าก็มี เนาะ โอ้ อันนี้ก็ห้อยเมียบไปแล้วพี่น้อง เห็นบ่ แต่ว่าเฮาเห็นดอกนี่ นี่ดอกนี่ เอา งัดมัน กำลังโผล่ขี้ดินมา เฮางัดกัน อย่างงามเลยพี่น้อง ปาด จับ เป็นคุณหมอผ่าตัด ตัดขาเห็ดเด้อพี่น้อง เห็นนำบ่ค่ะ อาจ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ เช็ด หมด <laughs> ไปต่อพี่น้อง ขาเนี่ยแต่เช้าอยู่ แดดมันบ่ทันโผล่หลาย อุ้ย เห็ดผึ้งสีน้ำตาลเด้อค่ะ บูนเรือเห็ดเนาะ นี่ค่ะ กรุบๆ เลยนะ นี่ไหม เห็นบ่ค่ะ กินได้อยู่เด้อค่ะ ย่างย่างมาอีกก็มาพ้อ เบิ่งดูมันขึ้นต้นไม้เด้อพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ว้าย แดดส่องพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่อีกดอกหนึ่ง สามดอกเด้อค่ะ อู้ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ตัด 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 เป็นหมอเด้อค่ะเฮาก็ไปแต่งเอาอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องโยนปอกใส่กระตาปอก นี่ มันขึ้นบ่ได้มันคาง่าไม้เนาะพี่น้องเนาะ ปอก เห็ดผึ้งนี่แซ่บเด้อเพิ่น อุ้ย เห็ดผึ้งชนิดนี้แซ่บๆเด้อกรอบกรุบๆเลยพี่น้องเอ้ย ไปต่อค่ะ อุ้ย โพดโพ ว้าว เห็ดผึ้งแม่มดพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆเลยเนาะ เป็นคุณหมอผ่าตัด ตัดขาเด้อพี่น้อง <laughs> งามอยู่เนาะ อันนี้แม่นหยังเนาะนี่เนาะ อันนี้เห็ดผึ้งสีน้ำตาลเนาะ ขากรอบๆ นั่น บูนเรือแฮดเด้อพี่น้องค่ะ ว้าว โอ้ เห็ดผึ้งแม่มดครับพี่น้องเอ้ย ตัดขากันเด้อ อู้ ได้บ่ หัวคืองามอยู่ ได้อยู่พี่น้อง เห็ดผึ้งแม่มด พุ้นอีกดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ นี่ ปั๊บ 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 ตัดขาเลย ปั๊บ งามอยู่พี่น้อง งามบ่พี่น้องดอกนี่ ตะเหมาะเลย <laughs> เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งคามเนาะ มีลูกพร้อม ย่างมาได้อีกหน่อยหนึ่ง ก็มาพ้ออีกดอกหนึ่ง บ่ค่อยสมบูรณ์เด้อพี่น้อง เบิ่งดู แต่ว่าขาเบิ่ง สิได้บ่ เป็นพยาบาลตัดขา ผ่าตัดก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย สิได้บ่นี่ เออ ได้อยู่เนาะ ย่างมาอีก มาพ้อเห็ดไข่พี่น้อง แต่ว่าเบิ่งดูมันขึ้นจากดินบ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮาสิผ่าตัดมันเอาได้บ่นี่ ทดลองเนาะ โอ้ย มันขึ้นจากดินบ่ได้พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่เลย เห็ดหน้าแล้ง เห็ดไข่นี่ ปาดเบิ่งก่อน มันคาหญ้าเนาะ เห็นไหม โอ้ โอ้ย บ่ได้พี่น้องเอ้ย ดอกเนี่ยได้บ่นี่ ปั๊บ ผ่าตัดเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีหนอนบ่ มีแต่อันตัวทากนั่นแหละ ตัด ปั๊บ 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 แซ่บ ก็ต้องเอาเนาะพี่น้องเนาะ วิตามิน ได้บ่ดอกนี่โอ้ยหาเห็ดผึ่งคือจะดีพ่อแต่เห็ดหนาเลยเห็ดไข่แท้ ผ่าตัดกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาหมุนเร็วแต่หุ่นดอกหุ่นก็กำลังกินยุบยุบอยู่หุ่นน้อง แม่งกุจีเห็นเนาะ <laughs> แต่ว่าดอกนี่เฮาพาเบิ่งกันเนาะ เอาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง ครับ โอ้ยหนอนเจาะครับ หนอนเจาะ นี่ ขามันเด้อพี่น้องเห็นนะบ่ ว้า ขายางงามเลย พี่น้องเอ้ย จะแต่งแต่งอู้ พี่น้อง เห็นบ่นี่ หาแลพี่น้องเอ้ย หาแลสามดอก เป้าหมายของเราก็คือ เห็ดผึ่งก็ บ่ค่อยมีอุ้ยพยาธิพี่น้องเอ้ย อันตัวทากนี่ก็มากมากด้านนาเลยนี่ก็เลย ดอกนี่เน่า ไม่ยังนี่ อู้เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเน่าเป็นล่า อะไรอีกดอกนึงนี่ ตัดขาเบิ่งกันเนาะ แต่งเอาอยู่บ้านโตแล้วพี่น้องโอ้ย นี่อีกดอกนึงเห็นน้ำมอพี่น้อง ดอกน้อยๆนี่กินแซ่บ ผ่าตัดดอกนี้ได้บ่เนี่ย ปั๊บ โอ้บ่ได้ดอกพี่น้องมึง ย่างผ่านไปเลยได้อพี่น้อง เห็ดผึ่งสีน้ำตาลพี่น้อง ย่างงาม นี่ดอกหนึ่ง ปั๊บ ผึ้งสีน้ำตาล ลงกับตาปั๊บ ต่อพี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดผึ่งขมเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ ขมอำลำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิผ่าตัดให้เบิ่งเนาะ ผ่าตัด วันนี้เราเป็นหมอผ่าตัดปุ๊บ เห็นบ่ค่ะยังเหนียวเลยเห็นบ่ เพราะมีหนอนกินเลยค่ะ หนอนก็บ่มาขมๆหนอนได้มันแสบมันก็กินเนาะพี่น้องค่ะเห็นบ่ เออเฮ้ยขมอำลำเด้อกินได้อยู่ค่ะพี่น้อง คนมาขมเด้อ ไปต่อค่ะพี่น้องแต่แนวเดียวละพี่น้องเอ้ยนี่ ดอกนี่งามบ่ เห็ดผึ่งแม่มดเห็ดผึ่งข้ามเด้อพี่น้องเนาะแล้วแต่ผู้เรียกเนาะ ใครอยากเรียกจังใดอยากเอิ้นว่าจังใดอยากซื้อว่าจังใด เห็นบ่ค่ะ ไปเบิ่งเนี่ย ยาวๆ บ่เห็นเลย สุดก่อนมาหม่องนี่เห็ดหลายหลายพี่น้อง มาเที่ยวนี่ยามขี่เก้าบ่พอจักดอกเลย โดนๆพอดอกหนึ่ง ป้าแห้งอีกแล้วพี่น้องฝนบ่ตกไปต่อยาวๆ ซัวสิพอเด้อพี่น้องต้องยืนจ้องตั้งโดนค่อยเห็น เนาะมันสีน้ำตาลโอ้ยบ่ได้ดอกเบิ่งส่งดอกนี่เนาะ พาเบิ่ง เอ้าได้อยู่ต้นครึ่งหนึ่งเนาะ ไปเอาเบิ่งดอกนั่นพี่น้อง โอดอยากแท้ ทางอื่นเขาคือเก็บกันมีแต่งามๆเนาะ ทาง SL มื้อนี้บ่ได้เด้อพี่น้องเสียงรถไฟบูนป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 ูนพี่น้องเอ้ย หน้าแร่นะคะ เห็ดผึ่งบ่ได้นาแลเฮาก็เอาเนาะอุ้ยตกใจเบิด <laughs> ผ่าตัดผ่าตัดพี่น้องผ่าตัดขาปั๊บ เนาะ เอา คุณเลี้ยวไปด้านข้างพี่น้องเห็นอีกดอกหนึง แต่ว่าอันนี้ เห็ดผึ้งสีน้ำตาล บูนเรอเห็ดเด้อค่ะพี่น้องภาษาเดนมาร์กเขาเอิ่นกันเนาะ งามอยู่ ไปต่อพี่น้องมีอีกบ่ มันต้องซองเบิ่งดีๆเด้อค่ะโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเอา ดอกนี่เหลียวเห็นตะไคร้เลยพี่น้องเอ้ยเห็ดผึ่งสีน้ำตาลอีกแล้วล่ะปูนเรือเห็ดนั่น ได้บ่ได้อยู่เนาะ แต่ว่าต้องเฮาต้องเอาฟองน้ำมันออกเนาะ ลงกับตาปั๊บ แทนทันทันผู้ใดเลียวเห็นพี่น้องเอ้ยเห็นน้ำบ่เห็นน้ำบ่ผู้ใดตาดีผู้ใดตาดีอาจ๊ะเอเห็ดบ่ค่ะ เห็ดผึ่งแม่มดเด้อมาทางนี้มาทางนี้มาทางพี่มาทางพี่ปู๊ยดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็เอาดอกนี่ละก่อนดอกใหญ่ป๊าดเห็ดผึ่งสีน้ำตาลพี่น้อง พูดไหม ดอกบักใหญ่ ว้า โอ้ยแสบเลยดอกนี่ กรุบกรุบเลยพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่คักใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเฮาพาทำการผ่าตัดมันเนาะ เป็นหมอเด้อค่ะมื้อนี้ โอ้ใส่ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ยังแต่ไปเอาฟองน้ำมันออกเนาะ ปั๊บ บ่สั่นหนักเด้อพี่น้องอันนี้ไปเอาดอกนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยลืมถ่ายรูปบ่ได้ถ่ายรูปเลยพี่น้องเอ้ย ขอถ่ายรูปจากปาดก็เด้อพี่น้องดอกนี่ ถ่ายบ่ ขอถ่ายรูปจากดอกก่อน ถ่ายแล้วพี่น้องถ่ายแล้ว โอ้ แต่ว่ามีรูปปกเนาะพี่น้องเนาะ พูดอีกดอกหนึ่ง โอ้ ได้บ่ดอกนี่ ปั๊บ ขาบ่ได้เนาะ ไปต่อมีบ่มีบ่ สอดส่องสายตานำกันพี่น้องเอ้ย เป็นไงป้าพี่น้องพูดอ่ะโอ้ย เห็นบ่ผู้ใดเห็นนำพูดเด้อดอกหนึ่งแต่ว่าเฮาเอาดอกนี้ก็เด้อพี่น้อง นี่ โอ้ยเห็ดผึ่งสีน้ำตาลเนอะดอกใหญ่เนาะ ตัดค่ะตัดขาปั๊บมันสีนักเลยนี่เนาะขาบ่มีนอนจอเด้อค่ะ นอนลงกับตาบวบโอ้ยเห็ดอันนี้ไหมอันเห็ดขี้กระเดียนนี่ไหม <laughs> แฟนก็ซี่ใส่แต่เห็ดขี้กระเดียนหน่อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาแต่เก็บแต่ดอกบานๆมาให้กัน <laughs> บ่เอาเด้อค่ะเอาดอกจุ่มๆพอได้อยู่แซ่บเนาะ อีกดอกนึงพี่น้องเห็นไหมบ่ สีน้ำตาลเด้อ ได้บ่ดอกนี่มันยัง วะ ได้บ่ตัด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 ขา โอ้ยคือแห้งคักแท้แห้งโพดโพ ไปเรียกเอาอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยไปเอาอันใส่มันออกเนาะบ่ขันหนักเด้อนี่โอ้เอาเห็ดขี้กระเดียนดอกนี้ก็ดอกนี้งามเนาะ เห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่งนะค่ะนี่ ขี้กระเดียนนี่แซ่บไม่จังเห็ดปวกกันละย่างย่างมาอีกก็มาพ่ออันนี้เห็ดตะไคร้พี่น้อง โอ้ยงัดมันออกมา พี่น้องเอ้ยดอก นี่ไหม โอ้ยเป็นคุณหมอกัน คุณหมอผ่าตัด งัดมันก่อน หามันขึ้นบ่ได้พี่น้อง โอ้ยอย่าแตกเด้อพี่น้องเอ้ย เอา จับกล้องกับบ่นิ่มเอ้ยบ่นิ่ม <laughs> บ่นิ่ง บ่ได้พี่น้อง เอาย่างงามเลยขี่ดินเด้อพี่น้อง ว้า โอ้ย เดี๋ยวผ่าตัด ทำความสะอาดก่อนเนาะก่อน <laughs> พี่น้องเอ้ย ตัดมั่วแล้วล่ะ ย่างงามเลยพี่น้องเห็ดตะไคร้เด้อพี่น้องตะไคร้เห็นบ่นะ มันจะเป็นสีจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะไปต่อค่ะ เบิ่งพี่น้องดอกนี่ดอกบักแกงยักษ์เลยเห็นบ่ เคาะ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  โอ้ยโทษที่พี่น้องหมด โอ้นี่ฝรั่งหา เห็ดพี่น้องหุ่น หุ่นสองคนหิวกระตาเขาป่าปาดคือมาตาเศร้าแท้ อุ้ย ตัดขาบ่ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> พูดนะอย่างงามเลยโอ้ งามพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยดอกนี่ ต้องกระตาปอกบนหนึ่งพี่น้อง งัดมันขึ้นมาแล้วก็ลืมเกิดเปิดกล้องให้พี่น้องเบิ่งน้ำเด้ออันเฮ็ดหน้าแหล่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสิงามบ่เฮาต้องผ่าตัดเนาะ ปั๊บ ผ่าตัดผ่าตัดแล้วงามพี่น้องเอ๋ย ไปต่อค่ะ ว้าวว้าว โอ้ยสวยสิพ่อแต่ละดอกพี่น้องเอ้ยอันดอกนี่แฟนพ่อเด้อพี่น้องเอ้ยดอกแรกของเพิ่นหาเห็ดผึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยแบบนี้โอ้ยได้บ่นอนนี่เนาะ ตัดออกหลายๆเนาะ แจ้งเอาอยู่บ้านน่ะดอกงามอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าขาบ่งาม เก็บค่ะเก็บ โอ้ ขางามพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่เด้อค่ะ หน้า จ๊ะเอ๋ สองดอก ไปบ่พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวสำรวจก่อน ได้อยู่พี่น้อง ได้ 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 โอ้ สามดอกพี่น้องเห็นบ่ อีกดอกหนึ่ง ตับ โอ้ อีกดอกหนึ่งแต่เป็นเห็ดผึ้ง เอาหน้าแหล่เนาะ งัด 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 ผ่าตัดพี่น้อง ปั๊บ หน้าแหล่ บ่ได้เห็ดผึ้ง เฮาก็เอาแหล่ๆ นี่แหละเนาะ ชอบของแหล่ๆ ตัด โอ้ ตัดออกหลายแท้ ตัดออกหลายเพราะว่าย้านหนอนเนาะ พี่น้องเอ้ย อีกดอกหนึ่ง เห็นแต่ไกล ปาด แซ่บ แซ่บ ย่างย่างมาก็มาพ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตุ๊ปุอยู่ เห็ดเผิ้งหวานเด้อค่ะ ดอกนี่ บ่แม่นหน้าแหล่เด้อพี่น้อง ผ่าตัดกัน บุ้ย งามอยู่ค่ะ ดอกงามๆ ของเราเด้อพี่น้อง ไปต่อค่ะ เฮ้ย ลืมพี่น้องเบิ่ง <laughs> บ่ได้เปิดกล้อง <laughs> พ้อของดีพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากลุ่มน้อยๆ เห็ดผึ้ง เห็ดขอนสนของเรา ตัดชวบเลยเนาะพี่น้อง กรอบเด้อค่ะ ดอกนี้บ่ได้เนาะ เฮาก็เก็บเลย เก็บ เก็บก็เก็บ ไปต่อพี่น้อง มีส่ำนั้นล่ะ <laughs> โอ้ ได้บ่พี่น้องเอ้ย ขาคือโก่ง งัว บ่ได้ซ้ำพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ดอกบักใหญ่เลย งามบ่ค่ะ บ่ได้ซ้ำ <laughs> แต่ท่าน ท่าน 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 ดอกนี้ต้องได้เนาะ ผ่าตัดก่อนพี่น้อง ปั๊บ ท่าน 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 นี่อีกบ่ ดอกนี้พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดโคก เห็ดโคก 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 เนาะ เดี๋ยวสิปาดให้พี่น้องเบิ่ง มันสิเป็นยางเนาะ กินได้เด้อค่ะ กินได้ จับ แต่ว่ามันสิออกเฟียนๆเนาะ หื้นๆ พี่น้อง ก็เลยบ่เก็บนี่ค่ะ เห็นบ่ ยางมัน ยางของเขานะคะพี่น้อง ต้องเอาไปขูดยางมันออกแล้วก็นึ่งเนาะพี่น้อง ไปต่อค่ะ บ่เก็บค่ะ มันบ่แซ่บ แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ ผู้ลางคนก็มักเนาะ ไปต่อบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ไปต่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันเลี้ยวเข้าไปอันเบิ่งดอกเห็ดค่ะ อยู่พี้เด้อพี่น้อง อยู่ทางพี้ อยู่ทางพี้ ว่าซั่นว่า พุ้นอีกข้างในสองดอก สองดอก พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งแม่มด บุกนำเก็บค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ใกล้เห็ดตายเบี้ยเถอะล่ะ เออ บ่ย่านตายหรอก เก็บออกมาก่อนพี่น้อง ถอยหลัง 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 อยู่ไสล่ะ โอ้ พี้ เอ้ย จ๊ะเอ๋ เอ้ย เอาไปนำแน่ ว่าซั่นว่า เนาะ เฮาก็มาผ่าตัด จุ๊บ เนาะ ตัดจุ๊บ สองดอก สามดอก สามดอกพี่น้องเอ้ย ตาอยู่ไส ตาอยู่ไส ลงกับตา เห็นบ่ค่ะ เก็บไปเก็บมากะสิ เครื่องกะตาเด้อพี่น้อง มีอีกบ่แถวนี้ บ่เอิ้นเอาไปนำบ่ เห็ดอะไรคือเห็ดอะไรพี่น้องเอ้ย เห็นดอกใหญ่ เห็นดอกพุ้นเด้อพี่น้อง แต่ว่ามาเห็นดอกน้อยพร้อมนี่พี่น้อง ผึ้งสีน้ำตาลค่ะ แซ่บ โอ้ พุ้นอีกดอกหนึ่ง เอาแต่ว่ามาเบิ่งดอกนี้ก่อนพี่น้อง เห็ดหลายหลาย จักกินได้หรือบ่กินได้ แต่ว่าเฮาก็สิเก็บแต่หมู่มันกินได้เนาะ โอ้ย หยาดอยู่พี่น้องเอ้ย สิได้บ่ล่ะนี่ ขอได้บักหลา บ่ค่อยมักมันปานใดเด้เนี่ย แต่ว่าปาดเบิ่งคือเนาะ สิบ่ได้ตะขาติพี่น้อง แต่งออกให้เบิดพี่น้อง บ่ไว้นำดอก เอาได้ตะขามัน เพราะขามันบ่เน่าเนาะ ที่เหลือก็ไปแต่งอยู่บ้านต่อหนึ่งอะเนาะ ย่างไปอีก อยู่ไสล่ะ เห็นอยู่ไสล่ะ พี้ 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 โอ้ย โอ้ย เสียงน้ำไหลพี่น้องเห็นบ่ หมุน น้ำไหลจอกๆ อยู่ ปั๊บ น้ำไหลริมธาร เดี๋ยวหาพร้อมเห็ดถ่านกะหลายเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่เก็บได้เห็ดถ่าน เพราะว่าบ่มักเนาะ โอ้ ดอกงามๆเลย นี่ เราก็ไม่เก็บ แต่ว่าข้ามไปทางพุ้นบ่ได้ ต้องกลับไปทางเก่าพี่น้อง เฮ้ย ไปต่อ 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 โอ้ เห็นบ่คะนี่ เห็ดสีม่วงๆ แม่นนี่แม่ หมู่นี่มันกินได้บ่ บ่เคยกินเด้อค่ะ นี่ เห็นเขาเก็บอยู่ แม่นอันเดียวกันบ่นี่ เซียนบ่ฮู้เด้อ เซียนเห็ดนี่ <laughs> บ่ทันลองกินจักเทื่อยี่ห้อนี่ ไปต่อค่ะ หลายขนาดพุ้นน่ะ พอแล้ว พอแล้ว พี่น้องเห็นบ่พุ้นน่ะ ข้ามคลองไปฝั่งพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ผู้ใดเห็นนำบ่ดอกเห็ดอ่ะ ผู้ใดเห็นดอกเห็ดนำบ่ เสียงรถไฟ แม่โดดข้ามคลองกันเด้อพี่น้อง อุ๊ย เจ้า ว้า อู้ อย่างงามเลยพี่น้อง ผ่าตัดขาก็เด้อ อุ้ย งาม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 พี่น้องเอ้ย ตัด อาจ๊ะเอ๋ ดอกสวยๆของเราก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ ถ่ายไปกะอวดพี่น้องไปนำเด้อ ตากะสอดแนม มีอีกบ่ โอ้ สวยๆ เดี๋ยวหากันเด้อพี่น้อง มีอีกบ่ มีอีกบ่ หมุนหมุนหมุน กลับฮังมาที่นี่ โอ้ย ว่าสิบ่ถ่ายก็เลยพี่น้องเอ๋ย เบิ่ง เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย พุ้นน่ะ จักได้บ่ได้เด้อ ตัดเบิ่งกันพี่น้อง ผ่าตัดกัน ปั๊บ โอ้ ได้อยู่ พุ้นอีกดอกนี่ ได้บ่นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกบักยักษ์เลย เดี๋ยวตัดขามาเบิ่งเนาะ อุ้ย โอ้ย คือสิบ่ได้ดอกนอกเลย ว้า <laughs> พี่น้องเอ้ย เห็นนำบ่ ว้า ยักษ์ วางลง ได้บ่พี่น้อง บ่ได้ดอกเบิ่ง เน่า เน่าเด้อค่ะ ว้า <laughs> เฮ้ย หาย สวัสดีพี่น้อง SL Lifestyle in Denmark ก็มาฮอดบ้านแล้ว ทำความสะอาดเห็ดแล้ว ต้มแล้ว ลวกแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ในกระซ้อนกระแซนแล้วเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้เห็ดรวมเนาะค่ะ เห็ดกอ เห็ดกอ เห็ดน้ำหมากเนาะค่ะ แล้วก็มาหม่องนี้ หม่องนี้ หม่องนี้ ก็คือเห็ดผึ้งสีน้ำตาลของเฮาเนาะ ลวกแล้วต้มแล้วมันสิเป็นสีจั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง รวมกันเลยกับอันเห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งสีน้ำตาลเนาะ สองอย่าง อันนี้มีแต่เห็ดผึ้ง อันนี้เห็ดรวมเนาะ เห็ดกอ อันนี้เห็ดตะไคร้สีนี่ ตะไคร้ ตะไคร้ดอกใหญ่ๆ ดอกนั่นพี่น้อง อันนี้อันข่าเห็ดอันแม่ เอ้ย แม่นบ่ล่ะ ข่าเห็ดอันอิหยังก็ล่ะ ข่าเห็ดไข่มุกเนาะ นี่ดอกของเขาดอกใหญ่ๆ แต่ว่าได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งบุ เก็บดอกใหญ่ๆ ดอกบักใหญ่เลย ส่ำอันฝ่ามือ นี่ขาของเขาสูงเนาะ นั่นก็เป็น เดี๋ยวสิเอา อันนี้ก็เป็นเห็ดขอนสน ในลวกแล้วสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นมึนๆ เนาะ นี่ ขอนสน ผัดแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดน้ำหมากเนาะ เห็ดน้ำหมาก แล้วสิเอาเห็ดอันนั้นให้พี่น้องเบิ่ง เห็ดอันเห็ดขี้กระเดียน นี่เห็ดขี้กระเดียนเนาะค่ะ เก็บมา นี่ เห็นบ่คะ อันนี้ก็เห็ดไข่มุก นี่ก็ไข่มุก นี่ลอกหนัง ลอกหนังอ่ะ หน้ามันออกแล้วมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ขาวหวานพี่น้องเอ้ย นี่เห็ด นี่ก็สิลอกมันออกกัน สังเกตเบิ่งเนาะ ฮอยลอกพี่น้อง ลอกซ้ำลอกได้เนาะ อันหมู่ใดติดหม่องกลางๆ ก็สิลอกบ่ค่อยออกปานใดเนาะ แฮ่งอันดอกจุ่มๆ มันก็ลอกบ่ออกเด้อพี่น้อง มันอ่อนเนาะ มันก็ลอกยากนะ ลอกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนาะ ลวก เฮาเก็บมาแล้วต้องฟ้าวลวก ฟ้าวอันทำความสะอาดต้มไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าอันพวกหนอนพวกหยังมันสิได้อันไต่ออกเนาะ ล้างออก เอาไปล้างน้ำเย็นอีกเทื่อหนึ่งนะค่ะ ต้มลวกไว้เนาะ บ่ซั้นวิตามินมันสิหลายโพดเด้อค่ะ กับพวกเห็ดกอ เห็ดน้ำหมากนี่เนาะ มันมักกินเด้อ เห็ดผึ้งคือกันพี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอะเด้อ ฮอดบ้านน่ะ บ่ได้บ่หลายดอกค่ะ มันบ่หลายเนาะพี่น้องค่ะ สิลากันละเด้อ กะสิลาพี่น้องล่ะเนาะ เมื่อยเมื่อย เมื่อยคือเก่าล่ะ เข้าป่าเห็ดเนาะ แต่ว่าก็ม่วนเนาะ ทำความสะอาดหัวกันแล้วค่ะ ข้าวเช้าก็บ่ทันกินเด้อ บ่ายแล้ว สิค่ำแล้วค่ะ ข้าวเช้าบ่ทันกินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นลมแล้ว SL Lifestyle ก็ขอลา สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อันใช้มือจับ บ่ได้ใช้ขากล้องเด้อพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ยกสองมือเด้อค่ะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แหน่เด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีเป็นทางการ ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ วิบวับวิบวับทั้งหลายแหล่เนาะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ